ดีเจมะตูมเดือดกลางดึก เจอสาวแฉโกงเงินแสนลั่นไม่เคยยืมเงินใครท้าเจอวันที่ 25 มีนาคม 2568 ทำเอาพิธีกรดีเจคนดังอย่างดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรเดือดกลางดึกเมื่อเจอผู้หญิงคนหนึ่งแพลตฟอร์มฮิตพร้อมเล่าว่ารับงานมาจากดีเจคนดังแล้วโดนโกงเงินไปจนคิดฆ่าตัวตายโดยเมื่อทราบเรื่องราวดังกล่าวต้องรีบโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว @jmatoom ที่มีผู้ติดตาม 1.6 ล้านรายระบุข้อความว่าด่วนมากสิน้องผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นไลฟ์ใน TikTok พร้อมกับเล่าว่าตัวเองไปรับงานจากมะตูมมาแล้วโดนโกงไปแสนกว่าบาทจนเกือบคิดฆ่าตัวตายและในไลฟ์มีคนเชื่อว่ามะตูมทำแบบนั้นจริงๆด้วยอันดับแรกตามข้อเท็จจริงมะตูมไม่เคยโกงเงินหรือแม้กระทั่งยืมเงินใครด้วยซ้ำครับถ้ามีหลักฐานให้เอาออกมาเลยขอท้าเลยครับหรือไปเจอกันที่หรือที่ไหนก็ได้เลยนะอีกทั้งไม่เคยจัดงานอะไรนี้ด้วยและหนักกว่านั้นไม่เคยรู้จักหรือเคยเห็นหน้าน้องคนนี้มาก่อนคือเข้าใจนะว่าอยากเปิดประเด็นเรื่องอะไรแบบนี้ยิ่งเป็นชื่อพี่ยิ่งเรียกแขกแต่ขอทีเถอะพี่เป็นคนสาธารณนิกรับน้องสามารถหาคอนแทคและสอบถามข้อมูลก่อนได้ไม่ใช่มาขึ้นไลฟ์พาดพิงเรียกดราม่ามากล่าวหามั่วๆให้พี่เสียหายแบบนี้พี่และทีมงานพี่ไม่โอเคและรอบนี้รบกวนติดต่อกลับโดยด่วนพี่ใจดีกับเรื่องบางเรื่องนะครับแต่อันนี้มีผลเสียกับตัวพี่และงานพี่โดยที่พี่ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ได้ไปโกงเงินน้องแบบที่น้องกล่าวอ้างนะครับน้องทำอะไรไว้น้องต้องรู้พี่ให้เวลา 24 ชั่วโมงนะครับไม่งั้นพี่ขออนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมายครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลังจากที่ดีเจมะตูมได้โพสต์ข้อความนี้ออกไปนั้นเพื่อนซีอย่างดีเจต้นหอมก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเอาไม่ได้ดิพูดไปเอาความมั่นมาจากไหนรวมถึงเพื่อนๆในวงการของดีเจมะตูมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันเตชินพลอยเพชรชื่อเล่นมะตูมเป็นนักแสดงพิธีกรและผู้ดำเนินรายการวิทยุเตชินเริ่มเป็นที่รู้จักในนามดีเจน้องจากการจัดรายการผ่านโปรแกรมแคมฟร็อกในรูปแบบรายการพูดคุยสนทนาเป็นนักจัดรายการวิทยุออกอากาศทาง EFM ในเครือระดับอนุบาลมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่โรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรี จากนั้นเข้าฮาอัพชูเทียบระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่เวอร์เกอร์สคูลเมืองลือเบกประเทศเยอรมนีและเข้าศึกษาเรียวชูที่โฮสเตนเตอร์เรียวชูและศึกษาต่อในสายอาชีพเป็นเวลา 2 ปีที่ฮันซ่าสคูลลือเบกแต่ไม่จบการเนื่องจากทำงานธุรกิจสปาของครอบครัวเป็นเวลา 2 ปี จากนั้นได้ฝึกงานที่เธียเตอร์ลือเบกเป็นเวลา 3 ปีแล้วจึงกลับประเทศ